ใส่แล้วนะป๊าด เอาปรุงปังปรุงปังขนาดเอาตาออกแล้วแม่ยังหนีอีก นี่แม่ตักมันมันออกนะลูกมันทำให้มีฟองเนี่ยตักฟองมันออกเพราะว่ามันมันทำให้มีฟอง
Okay.
เดี๋ยวกุ้งเราจะได้ตัวไซส์เวลาผัดออกมาฟองมันเกิดจากมันกุ้งลูก แม่ถึงไม่เปิดกระโหลกไงถ้าหนูยังเปิดกระโหลกน้ำมันยิ่งเยอะโอ้โหน้ำมันเสียไวถ้าไม่เปิดกระโหลกน้ำมันไม่ค่อยเสียหรอกลูก อ่าได้แล้วนะแม่จะตักแล้วนะนี่ กรอบแบบนี้ ให้มันกรอบลักษณะนี้นะลูกถ้าหนูไม่กรอบปุ๊บมากินแล้วมันจะเหนียวเดี๋ยวเราไปผัดอีกมันจะยิ่งให้เหนียวนี่ต้องอย่างนี้เลยนะกรอบอย่างนี้เลยแต่ถ้าไม่แข็งจนเกินไปเป็นหนังกระติกก็ไม่ได้นะ
Okay.
ทอดกุ้งเสร็จแล้วพักกุ้งไว้เสร็จแล้วอย่าลืมนะเราคลุกเกลือก่อนทอดเพื่อจะให้มันกรอบแบบนี้เหมือนที่แม่ทำเพราะฉะนั้นมันมีความเค็มเวลาหนูจะปรุงหนูต้องระวังนะนี่หนูใส่ลงไปเลยกระเทียมที่เราเจียวไว้แล้ว ใส่ลงไปเลย พริก มาปรุงรสกันต้องระวังตรงนี้นะอันนี้ใส่ลงไปได้เลยเต็มๆน้ำตาลทราย นี่นะ น้ำมันหอย เอ่อซอสปรุงรสใส่ลงไป น้ำปลาใส่นิดหน่อย แค่นี้นะ
Okay.
นี่นะเราปรุงรสเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูผัดนะต้องใช้ความไวนะสี่คูณร้อยอ่ะ อุ้ย ไฟแรงนะลูก ใส่น้ำมันพืชลงไปไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวมันมัน แค่นี้พอ หนูก็คอยดูนะว่าน้ำมันมันร้อนยังค่อยใส่ลงไปใส่ลงไปใช้ความไวเลยนะอ่าดูดูนะนี่เลยฟึบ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 นี่ไม่เอานะหนึ่งสองสามโอ้ยแม่มีคำถามมาถามพระเจ้าตากถือดาบข้างไหนเออไม่ใช่ ไม่ใช่ เสร็จแล้วโอ้ยโอ้ยเร็วๆข้างวงเวียนใหญ่จ้าจบไม่จบจบแม่ เสร็จแล้วนะพอแล้วหนูต้องเอาแค่นี้พอนะลูกมากกว่านี้ไม่ได้เสร็จแล้วกุ้งคั่วพริกเกลือแม่ อ่าเสร็จแล้วหนูรีบเทลงกระทะเลยนะถ้านานปุ๊บเดี๋ยวมัน ถลดหดหูไม่น่ากินลูก
Okay.
พุทโธธัมมังสังโฆสังฆังกะละมังหม้อ